โรงพยาบาลบ้านแพ้ว เดินหน้าสร้างโรงพยาบาลหัวใจบ้านแพ้ว อาคาร หนึ่งร้อย ปี โงวฮก ศูนย์รักษาโรคหัวใจครบวงจร เพื่อรองรับผู้ป่วยโรคหัวใจที่เพิ่มขึ้น ลดระยะเวลารอคอย และช่วยชีวิตผู้ป่วยให้ทันเวลา โดยที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิศุภชัยบุษดีเจียรวนนท์ รวมถึงประชาชนทั่วไป ร่วมบริจาคผ่านแคมเปญให้ทุกหัวใจได้เต้นต่อ
เนื่องจากว่าในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีคนไข้โรคหัวใจที่ส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วจากเขต ห้า โอ พี ดี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น คน แล้วก็เรามีการผ่าตัดสวนหัวใจถึง สองพัน คนต่อปี จนการผ่าตัดของเราขึ้นมาเป็นอันดับ เก้า ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นในสเกลของโรงพยาบาลที่เป็นแค่หน่วยโรคหัวใจ ถึงวันนี้คิดว่าไม่เพียงพอแล้ว จึงจำเป็นต้องมีการขยายบริการ ดังนั้นในอาคารแห่งนี้จึงมีความพร้อมทั้งตั้งแต่การเตรียมการผ่าตัด ผ่าตัด แล้วก็ดูแลหลังการผ่าตัดเพื่อให้คนไข้คืนสู่บ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ
และเพื่อการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจให้ดีมากยิ่งขึ้น ทางโรงพยาบาลยังต้องการเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมีศักยภาพสูงสุด
การที่มีห้องผ่าตัดไฮบริดเพิ่มขึ้นมา เราสามารถผ่าตัดหรือให้การรักษาโรคหัวใจได้มากขึ้น สองถึงสาม เท่า ระยะเวลารอคอยการรักษาจาก สาม เดือน สี่ เดือนจะเหลือแค่ หนึ่ง เดือน หรืออาจจะไม่ถึงเดือน คนไข้ก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีมากขึ้น ภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดก็จะน้อยลง อีกทั้งการที่มีห้องผ่าตัดไฮบริดที่จังหวัดสมุทรสาครทำให้เราช่วยลดการที่คนไข้ต่างจังหวัดที่อยู่นอกกรุงเทพสามารถเข้าถึงการบริการโรคหัวใจที่ดียิ่งขึ้นเทียบเท่ากับโรงเรียนแพทย์
ทางมูลนิธิของเราก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะที่อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยรณรงค์นะคะให้ทุกคนเห็นว่าเรื่องของโรคหัวใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะทางมูลนิธิเราก็เลยอยากจะเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะได้ร่วมบริจาคมาให้ทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะคะ
ร่วมบริจาคสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้โรงพยาบาลหัวใจบ้านแพ้ว เป็นความหวังของทุกหัวใจได้เต้นต่อ ผ่าน truemoney หรือช่องทาง e-donation โดยสามารถลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า